เอาล่ะกราบสวัสดีทุกคนอยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมดาวในหนึ่งกันในเกมที่มีชื่อว่า Jim's Computer กันนั่นเองนะ ก็เกมนี้ เป็นเกมแนว Horror เล่นได้หนึ่งคนนะก็ เอาเป็นว่าเกมที่มันก็ จะไงดีวะคือผมเห็นมาใน TikTok นะก็น่าจะเป็นเกมที่น่าจะนานอยู่นะเพราะว่าดูจากนี่แล้ว มัน 1 ปีแล้วนี่หว่าเกมนี้ใช่ไหม น่าจะครบ1 ปีแล้วนะ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่3เดือน6ปี2023ไม่มันเกมที่มัน1 ปีแล้วนี่หว่าเอาเป็นว่า <laughs> นี่ผมเพิ่งมาเล่นเหรอเนี่ยเออเดี๋ยวนะเกมที่มันมาก่อนที่ผมจะทำช่องนี้สิเอาเป็นว่าเรามาลองเล่นเกมนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ Jim's Computer ไป Let's go วันที่1โอ้ นี่มันผมเป็นเลโก้นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นนูบนี่หว่า ดูเหมือนว่าได้ยินเสียงกิ้งอยู่หน้าบ้านโอ้ ที่บ้านเรานี่เหรอบ้านเราแบบโคตรโคตร original เลย เออเฮ้ยหยิบกล่องได้ด้วยแฮะเออโอ้โฮกระโดด อะไรวะอะไรวะโอเค ไป คือเอาไว้ไหนเนี่ยต้องเอามาวางไว้ตรงวางไว้ในบ้านเหรอ หรือว่าวางไว้ตรงนี้ เออ คือทำยังไงต่อเนี่ย งั้นลองเอาเข้าไปตรงนี้ดู อะไรอ๋ออ๋อเป็นคอมนี่เองอ๋อเป็นคอมเป็นคอมโอเค นั่ง มีแชตด้วยว่ะ อ้อแชต แล้วก็มี shop ตรงนี้แล้วก็ New ข่าว อ้อ เป็นข่าวแฮะลองอ่านดูสิแปลภาษาเป็นไทยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แปลเป็นไทยก็ไม่ได้เลย โอเคงั้นผมลองไปดู shop หน่อยสิ มีของที่เราต้องซื้ออยู่3อย่างแฮะ โอเค แล้วทำไงต่อเนี่ย มีตู้ด้วยแฮะผมว่ามันดูแปลกๆล่ะคือเราต้องซ่อนในตู้ด้วยไหมเนี่ย อืม ดูแล้วเราน่าจะต้องแบบยังไงดี น่าจะต้องเล่นคอมแล้วโอเคๆเล่นคอมเล่นคอม กดซื้อกดซื้อกดซื้อว้าโคตรรวยซื้อมา3อย่างเลย อือฮึ เดี๋ยวนะมันกดซื้อได้ด้วยเหรอโอ้นี่ไงโอ้ว้าว โอ้เดี๋ยวๆๆขึ้นๆๆโอเคเอาไปวางไว้ไหนเนี่ยอ๋อ โอ้ Oh my god โอ้โฮโอ้ นี่มันแบบ อะไรดีวะสงครามนี่หว่า ดิ๋งๆๆๆ <laughs> อะไรวะ ฉันเหนื่อย เออ คือผมต้องไปนอนใช่ไหมเนี่ย โอเค ซื้อของเล่นมาเล่น ความคิดดีดีกว่าเพื่อน เองนี่มันความคิดริเริ่มจริงๆ เออ นี่เราเกิดมา เอ้ย นี่เรา นี่เรายังไงดีวะ เราตื่นมาตอนกลางคืนเหรอเนี่ย ประตูเปิดไม่ได้ นั่นทำอะไร โอ้ มาที่ตู้เพื่อเปิด อ้อ ฉันว่าคุณควรจะ ยังไงดีวะ ควรจะปิดประตู เอ้ย ควรจะสร้างประตูมาติดไว้ตรงนี้หน่อยนะ ฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง โอเค กลับไปนอน กลับไปนอน วันที่2 คือมันรู้สึก ไม่ปลอดภัยเหรอ เหมือนกับว่าจะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดเข้ามาในบ้านน่ะเหรอ มันจะมีได้อย่างไรไม่มีหรอก โอ๊ะ แชท ล็อกอิน เซตอิน โอ้ robot คอมพิวเตอร์ อ่าฮะ เผื่อว่านี่จะเป็นข้อความ robot นะ หุ่นยนต์ อะไรสักอย่างหนึ่ง ดูสิ โอ้ ยังไม่สำรวจรอบบ้านเลยฮะว่ามันมีอะไรบ้างอะ เป็นว่าเราลองสำรวจรอบบ้านดีกว่า บางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดมาเกาะกำแพง ไปมาเกาะหน้าต่างเราก็ได้ <laughs> อะไรวะ เออ ไม่มีฮะ โอเค โอเค ไม่ถ้าไม่มีก็ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง กลับไป กลับไป เราต้องซื้อของอีกนะ อ๋อ นี่ไงต้องซื้อของอีก ซื้อปืน ซื้อปืนแฮมเบอร์เกอร์ ข่าว เฮ้ย ดูเหมือนว่าข่าวจะเปลี่ยนไปด้วยแฮะ หรือว่าจะเป็นตำรวจแบบนี้ โห ช่างมัน เราไม่สนใจ เราสนใจแต่ของเล่นเว้ย เนี่ยของเล่นเรามาส่งละ อ๋อ นี่ไง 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 ได้เร็ว อ้อ Minor two burger two Chapter Chapter โอ้ ปืน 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 โคตรมัน โคตรมัน Chapter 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 โอ้ my god โอเค กลับไปนอนต่อ แล้วเราก็ตื่นมากลางคืนอีกรอบหนึ่ง เอ้ย โอเค คือผมต้องไปเช็คไอ้นี่อีกเหรอ โอเค เช็ค ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา ฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง อ๋อ ไอ้นั่นไม่ต้องเช็คเหรอ ตรงนี้ไม่ต้องเช็คเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ โอเค โอเค เอางั้นกลับไปนอนก็ได้วะ เองน่าจะ ไม่ต้องนอนแล้วเล่นคอมไปทั้งวันเลยนะเนี่ย แบบโหลดเกมมาเล่น Roblox เล่น Roblox ไอเหลี่ยมเล่นไอเหลี่ยม <chuckles> อะไรวะเอ้ยเอ้ยรอบนี้เรามีช่องเก็บของมาเพิ่มแล้วทุกคน ตอนนั้นมันยังมีแค่หกเออ3อันอยู่เลยแฮะตอนนี้มี5อันละ แชท แชทก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ กดอะไรไม่ได้ เป็นแชทเฉยๆช็อปโอ้นี่ไงมี5อย่างโอ้เดี๋ยวๆๆทำไม2อันนี้มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ รู้สึกแปลกละนิวข่าว เป็นข่าวตำรวจผมอยากอ่านข่าวให้แต่มันแปลภาษาไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะ เล่นต่อเลยดีกว่าโอ้ๆๆๆของตกของตก อืม ของตกของตก โอ้ โอ้กล่องยานี่มัน เดี๋ยวๆๆ อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ อ้อ อ้าวมันเหมือนบอกมันเหมือนบอกเราไปทางนู้นเลยแฮะไม่ช่างมันเถอะนี่คืออะไรเนี่ย โอ้กระโดดสูงกระโดดสูงส่วนนี้โอ้ฉันต้องการกล่องยา <chuckles> ฉันต้องการกล่องยา อืมโคตรโคตรโก้เลยอะ ถ้าผมใช้แปลภาษาอ่านนี่มันจะเป็นยังไงวะ ช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมันจะดีเหรอเฮ้ยเอาช่างมันเถอะช่างมันเถอะเรากลับไปนอนต่อดีกว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากหรอก ตื่นมากลางคืนอีกแล้วโอเคไปเช็กตู้เหมือนเดิมใช่ไหม โอเคเช็กตู้เช็กตู้ ไม่มีอะไร คือมันจะมีครั้งหนึ่งที่ตู้มันจะยังไงดีวะ มีสิ่งมีชีวิตประหลาดโผล่ออกมาเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา โอ้ เป็นไปได้ไงเนี่ยใครมาเปิดวะ อืมอ้อเฮ้ยคอมพิวเตอร์เปิดเองอัตโนมัติแล้วมีแชตด้วย แชตสอืม โอ้บุคคลปริศนาชายชุดดำปริศนาที่ไม่ระบุชื่อ My God มันบอกว่า วันที่4แล้วก็ มาอีกแล้ววันที่4โอเค ไหนดูหน่อยซิตอนนี้เป็นไงบ้างโอ้ของเราเหลือแค่3อันแฮะทุกคน ช็อปดูเหมือนว่าจะมีพวกไอ้นี่แฮะ แชตชายปริศนา แล้วก็ข่าว อืม เดี๋ยวเราไปซื้อของดีกว่าโอเคซื้อของซื้อของ เราไม่สนใจข่าวเว้ยเราไม่ชอบอ่านข่าวเราชอบแต่เล่นเกม <chuckles> โคตรเหี้ยเลย เออโอเคได้กล่องมา โอเคกล่องเปิดกล่องดิ เปิดกล่อง เปิดกล่องไม่ได้อะ อ๋อ ก็เปิดได้ดิ อ๋อ โอเค ต้องเปิดในบ้าน ฉันต้องการกล่องยา ฉันต้องการกล่องยา เสียงเปิดคอมนี่แบบโคตรตึงเลย โอเค มันคงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ เสียงอะไรอยู่ข้างนอกบ้าน ฮะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เหรอ อยู่นอกบ้าน เสียงเหมือนใบพัดอะไรสักอย่างหนึ่ง ช่างมัน ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ โอเค โอเค ตอนไหนจะกลับไปนอนได้แล้วเนี่ย อืม อ๋อ นี่ไง ฉันเหนื่อย โอเค กลับไปนอนนะ กลับไปนอนซะ เหนื่อย แล้วก็ตื่น เอ้อ มีใครบางคนอยู่ในบ้านของฉัน โอ้ my god มีใครกันนะ ใครมาแอบอยู่ในบ้านของฉันเอ่ย ใคร ใครกันนะ ใครกันนะ อย่าให้รู้ตัวนะ อยู่ก็ในบ้านนี้มีเราแค่สองคนนะ อย่าให้รู้นะ บ้านนี้ห้องน้ำก็ไม่มีด้วยแฮะ อือฮึ อย่าให้รู้นะว่าใครแอบอยู่ในเนี่ย เออนอนไม่ได้เหรอ โอ้ อ๋อ ประตูเปิด โอเค ประตูเปิด อันแน่ แอบออกไปเลยเหรอ เอ้า แอบออกไปแล้วเหรอ วันที่5โอ้โห เปิดมาก็หน้าหล่อเลยที เปิดมาหน้าหล่อเกิน โอเค ไปที่แชทก็น่าจะไม่มีอะไรหรอก ไปที่ช็อปเลยแล้วกัน โอ้ ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ช่างมัน ซื้อมาโลด ข่าว โอเค ไป หยิบของ กล่อง กล่อง โอ้ ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบสีดำๆแบบนี้วะ คืออะไรวะ ช่างมัน ส่วนนี้เป็นไม้ โอ้ นี่คือเราต้องเอาไปทำอะไรเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย คือเราต้อง โอ้ ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันต้องแบบเป็นเบลอๆ เป็นแบบนี้ด้วย โอ้ รู้สึกว่าเราจะต้องกันหน้าต่างแล้ววะเนี่ย ปิดหน้าต่างเลยเหรอ ผมแกจะระแวงเกินไปละ โอเค ติดครบหมดแล้ว ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ฉันเหนื่อย โอเค ไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ในเมื่อเหนื่อยแล้วก็กลับไปนอนซะ อยากรู้จังไอ้นั่นมันคืออะไรวะโอ้ โอ้โหเปิดมาก็สว่างเชีย เซตอินไอ้นี่กล่องอะไรเนี่ย เอ่อ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมว่าจะใช้ Google Translate แปลสักหน่อย แต่ไม่ทันเลยแฮะไม่เห็นไม่ทันเลย ที่ผมต้องเช็คตู้อีกแล้วเหรอเนี่ย จ๊ะเอ๋ ไม่มี บางทีมันอาจจะอยู่ตู้นี้ก็ได้ใครจะไปรู้3 2 1เปิดไม่มี ทำไมไม่มีแล้วมันจะให้เปิดตู้ทำไมวะ โอ้ เสียงอะไรอะ โอ้ คำเตือน ปิดได้ไหมเนี่ยเสียงมันน่ารำคาญเสียเหลือเกิน เฮ้ย bro ปิดได้ไหม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆๆอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆที่ผมหยิบปืนขึ้นมา ทำไม เออโอเคมาเลยมาเลยใครจะออกมาก็มาเลยเว้ยมีปืนนะเว้ยเออ ไม่สนอะลั่นไกอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยวๆๆรู้สึกมันแปลกๆแล้วเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็น อ้าว คอมพิวเตอร์ของจิม เฮ้ยเดี๋ยวๆๆไม่ใช่ว่ามันหยิบปืนขึ้นมาเพื่อเฮ้ยไอ้นั่นมันคือปืนเหรอวะ ไม่ใช่ว่ามันเอาปืนมาเพื่อที่จะป้องกันตัวเองเหรอแต่มันเอาปืนมา ไอ้นี่เองเลยเหรอวะเนี่ย What the fuck is that bro โอ้โฮเฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้มันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยก็สนุกใช้ได้เลยอะ โอ้โฮ เกมนี้ก็ ผมให้8เต็ม10เลยนะเฮ้ยเออเกมแม่งดีจริง แต่เสียดายที่แม่งแบบแปลภาษาไม่ได้ อดเลยอดเลยอดอ่านข่าวเลยอดอ่านข่าวเลย โอ้โฮเฮ้ยเกมนี้ก็ใช้ได้เลยนะแต่ถึงมันจะไม่มีผีแต่มันก็แบบยังไงดีวะ เราก็ เรียบร้อยเออประมาณนั้นแหละเออ เอาล่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ